เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในเมืองเล็กๆในรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อโจรสองพี่น้องตระกูลฮาวเวิร์ดอย่างโทบี้และแทนเนอร์ได้ตัดสินใจสวมโม่งดำบุกเข้าไปปล้นธนาคารแห่งหนึ่งในช่วงเช้าตรู่ขณะที่ธนาคารยังไม่มีคนมาใช้บริการ เนื่องจากทั้งสองมองว่าวิธีการนี้จะทำให้พวกเขาไม่โดนเพ่งเล็งจากตำรวจได้ง่าย แต่เมื่อมาถึงธนาคารแล้ว ทั้งสองก็ได้รู้จากพนักงานที่มาถึงเป็นคนแรก ว่าหากจะเข้าไปเอาเงินในเซฟ จะต้องรอผู้จัดการธนาคารตัวจริงมาถึงก่อน พวกเขาจึงดักรอให้ถึงเวลาที่ผู้จัดการเดินทางมาถึง แล้วรีบปล้นเงินออกมาทันที โดยมีกฎว่าจะเอาแต่แบงค์เล็กๆเท่านั้น ไม่เอาแบงค์100เป็นปึกที่ง่ายต่อการตามตัวคนปล้น ซึ่งหลังจากปล้นธนาคารแห่งแรก และขับรถหนีออกมาได้แบบเนียนๆแล้ว เนื่องจากในเวลาเช้านั้นผู้คนยังไม่พลุกพล่านมากนัก สองพี่น้องก็ได้แวะไปยังธนาคารอีกแห่งหนึ่ง เพื่อทำการปล้นต่อทันที แต่ในขณะนั้นเองก็ดันมีคาวบอยแก่คนหนึ่ง แวะเข้ามาฝากเงินพอดีเหมือนกัน และเนื่องจากรัฐเท็กซัสนั้น มีกฎหมายอนุญาตให้คนพกปืนได้ ทางโทบี้จึงต้องเข้าไปค้นตัวของคาวบอยแก่ เพื่อหยิบปืนออกมาก่อน แต่เขาก็ดันวางไม่ห่างมือคาวบอยแก่มากนักทำให้ในตอนที่กำลังหนีคาวบอยแก่จึงคว้าปืนมาไล่ยิงพวกเขาอย่างดุเดือด แต่ก็ยังดีที่ทั้งสอง สามารถซิ่งรถหนีออกมาได้ก่อน และเมื่อปล้นธนาคารสองแห่งเสร็จแล้วสองพี่น้องก็ได้ทำตามแผนการต่อไปทันที อย่างการเอารถไปทิ้งไว้ในหลุมที่ไร่แห่งหนึ่ง เพื่อที่จะได้เอาดินมากลบสำหรับทำลายหลักฐาน แผนการครั้งนี้จึงค่อนข้างจะแนบเนียน จนยากที่จะถูกตำรวจตามมาได้ง่าย ๆอยู่ แต่ในตอนนี้เอง เรื่องการปล้นของทั้งสอง ก็โผล่ไปถึงหูของตำรวจท้องถิ่น ที่กำลังจะเกษียณอย่างมาคัสจนได้ ทางมาคัสจึงหวังที่จะออกไปทำคดีสุดน่าตื่นเต้นครั้งนี้ เพื่อทิ้งทวนอาชีพของตัวเองสักหน่อย เขาจึงตกลงที่จะออกไปตามสืบกับคู่หูที่อายุอ่อนกว่าอย่างอัลเบโตทันที ส่วนทางสองพี่น้องที่เพิ่งกลับมายังบ้านของตัวเอง ในตอนนี้พวกเขาก็ต้องพบกับวิกฤตความจน และหนี้สินซึ่งติดตัวมาเป็นจำนวนมาก แทนเนอร์นั้นเพิ่งพ้นโทษออกมาจากคุก และได้รู้ว่าแม่ของพวกเขาเสียชีวิตไปได้ 3 เดือนกว่าๆแล้วด้วยโรคร้ายที่กัดกินสุขภาพมาอย่างยาวนาน และในตอนนี้เองโทบี้ก็ยังต้องมีภาระค่าใช้จ่ายสำหรับดูแลลูกเมียอีกต่างหากเนื่องจากแม่ของพวกเขาทิ้งมรดกเอาไว้ให้แค่หลานของตัวเอง ซึ่งมันก็เป็นจำนวนเงินที่ไม่สูงเท่าไหร่ แต่ทางแทนเนอร์นั้นก็ดูเหมือนว่าจะทำใจเอาไว้มาตั้งแต่แรก เพราะแม่ของเขาก็ไม่ค่อยที่จะชอบหน้าเขาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ส่วนทางมาคัสและอัลเบโตที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงธนาคารตรงจุดเกิดเหตุ พวกเขาก็ต้องอึ้งในความฉลาดของสองโจรเหมือนกัน ที่ไม่เลือกเอาแบงค์ใหญ่ไปด้วยความโลภมาก เพราะมันจะทำให้พวกเขาสามารถถูกตามตัวได้ง่าย แต่ปัญหาที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็มีอยู่เหมือนกัน เราผู้จัดการธนาคารได้แจ้งมาว่ากล้องวงจรปิดนั้นเพิ่งจะมีการต่อระบบดิจิตอลขึ้นมาใหม่ มันจึงไม่สามารถที่จะเอามาเปิดดูได้แบบง่ายๆ และการที่สองโจรนั้นเอาเงินไปไม่ถึง 7,000 ดอลลาร์ มันก็ยังถือว่าเป็นจำนวนเงินที่ไม่ได้เยอะมากนักสำหรับคดีแบบนี้ ทางการจึงยังไม่สามารถลงมาสนใจคดีได้มากเท่าไหร่ และพวกตำรวจท้องถิ่นก็อาจจะต้องรอให้พวกโจรปล้นธนาคารอีกสัก 2-3 ที่ เพื่อที่จะได้ตามตัวได้ง่ายขึ้น และในบ่ายของวันนั้นเอง ขณะที่แทนเนอร์และโทบี้กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง โทบี้ก็ได้เล่าว่าเขานั้นต้องการที่จะกลับไปเยี่ยมลูกๆ และเอาเงินไปใช้หนี้เมียเก่าให้หมดสักที เพื่อที่จะได้เอาเงินอีกก้อนไปมอบให้เป็นค่าเลี้ยงดูลูกๆได้ ซึ่งในตอนนี้เองเงินที่ได้มาจากการปล้นนั้น มันก็ยังไม่พอสำหรับค่าใช้จ่าย แทนเนอร์จึงอาสาที่จะออกไปปล้นธนาคารแถวนั้นด้วยตัวคนเดียว ส่วนโทบี้ก็ทำเนียนนั่งคุยกับพนักงานเสิร์ฟที่ชื่อเจนนี่ในร้านไปพลางๆก่อน ซึ่งเมื่อแทนเนอร์นั้นปล้นเงินออกมาได้แล้ว โทบี้จึงแอบวางเงินค่าทิปจำนวน 200 ดอลลาร์เอาไว้ที่โต๊ะให้กับเจนนี่ เพื่อที่จะเป็นการบอกอ้อมๆให้เธอปิดปากเงียบเอาไว้ ก่อนจะวิ่งออกไปขับรถพาแทนเนอร์หนีออกมาจากพื้นที่แถวนั้น ซึ่งทางโทบี้นั้นก็ดูจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ที่จู่ๆแทนเนอร์ก็คิดจะมาปล้นธนาคารนอกแผนแบบฉุกละหุกแบบนี้ เนื่องจากจริงๆแล้วพวกเขาวางแผนจะเอาเงินไปฟอกที่คาสิโนในโอคลาโฮมา และการต้องมาเปลี่ยนรถกลางทางแบบนี้ มันอาจจะทำให้พวกเขาเสียเวลาไป1วันเต็มๆได้ ซึ่งเมื่อจัดการเอารถคันปัจจุบันไปฝังแล้ว ทั้งสองก็ได้เดินทางไปที่รถบ้านของตัวเอง เพื่อเตรียมอาวุธปืนที่แทนเนอร์เก็บเอาไว้ติดตัวมาด้วย ซึ่งแผนการต่อไปก็คือการหารถคันใหม่อีก2คันมาสำหรับใช้ปล้นธนาคารในเมืองที่กำลังจะเดินทางไป และในตอนนี้เองมาคัสและอัลเบโตก็ได้เดินทางมาที่ธนาคารแห่งล่าสุดที่แทนเนอร์เพิ่งปล้นไปแล้ว คราวนี้เขาจึงได้เบาะแสจากพนักงานแบงค์เพิ่มมาอีกจนได้ อย่างสภาพรถที่พวกโจรใช้ และกล้องวงจรปิดที่มีการบันทึกภาพเอาไว้ได้ หลังจากนั้นมาคัสจึงขอแยกตัวออกมาหาข้อมูลที่ร้านอาหารฝั่งตรงข้ามทันที เพราะเขาได้รู้มาว่าพนักงานในร้านอย่างเจนนี่นั้นได้คุยกับสองหนุ่มต่างถิ่นที่แวะเข้ามากินอาหารในร้าน และเจนนี่ก็ได้รับทิปเป็นเงิน 200 ดอลลาร์ด้วย แต่ทางเจนนี่นั้นก็ปากแข็งสุดๆ ไม่ยอมเอาเงินให้กับตำรวจ เพราะเธอคิดว่าตราบใดที่ชายสองคนนั้นยังไม่ถูกจับ เงินก็ยังถือว่าเป็นทิปของเธออยู่ เนื่องจากเจนนี่นั้นต้องการจะเอาเงินมาใช้จ่ายเอง มาคัสที่หน่ายกับการคุยแล้ว จึงให้อัลเบโตเข้าไปยึดเงินเจนนี่มาแทน ส่วนทางสองพี่น้องในตอนนี้ก็ได้เดินทางข้ามไปยังโอคลาโฮมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในขณะที่แวะปั๊มก็ได้มีเด็กวัยรุ่นเลือดร้อนสองคน พยายามเข้ามาหาเรื่องแทนเนอร์ที่นั่งอยู่บนรถแบบไม่หยุด โทบี้ที่เพิ่งซื้อของเสร็จพอดี จึงเข้ามากระทืบวัยรุ่นคนนั้นจนเละและเดินกลับมาขึ้นรถแบบชิลๆซึ่งนี่ก็ทำให้แทนเนอร์นั้นรู้สึกว่าน้องชายของเขานั้นยังมีความเลือดร้อนอยู่เหมือนสมัยอดีต และในคืนนั้นเองทั้งสองก็ได้เดินทางไปถึงคาสิโนที่พวกเขาวางแผนจะเอาเงินไปฟอกจนได้ และเมื่อเอาเงินไปแลกเป็นชิปหมดแล้ว แทนเนอร์จึงรับหน้าที่เป็นคนเข้าไปเล่นการพนันเพื่อหาเงินมาฟอกต่อ ส่วนโทบี้นั้นก็ได้ตัดสินใจไปจิบเบียร์ตรงบาร์แบบชิวๆเพื่อรอพี่ชายตัวเอง ในตอนนั้นเองจึงมีหญิงสาวคนหนึ่ง พยายามเข้ามาหาโทบี้ที่นั่งรออยู่ เพื่อหวังจะชวนเขาขึ้นห้องไปมีอะไรด้วย แทนเนอร์ที่เพิ่งเล่นการพนันเสร็จจึงรีบเข้ามาไล่ผู้หญิงคนนั้นไปทันที เพราะเขารู้ว่าผู้หญิงแบบนี้กะจะเข้ามาปล้นโทบี้เพราะเห็นชิปคาสิโนวางอยู่เป็นตั้งๆแน่นอน และในคืนนั้นเองมาคัสและอัลเบโต ก็ได้แวะเข้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับธนาคารที่พวกเขาคาดว่ากลุ่มโจรนั้นอาจจะมาปล้นเป็นที่ต่อไป แต่ในตอนที่อัลเบโตกำลังจะนอนนั้น เขาก็ดูเหมือนจะรำคาญคู่หูอย่างมาคัสที่มักจะแวะเข้ามานั่งดื่มเบียร์เพื่อกวนเขาอยู่บ่อยๆ มาคัสจึงบอกไปว่าอีกไม่นาน เขาก็จะเกษียณออกจากหน้าที่ไปแล้ว แถมอายุขนาดนี้ก็คงจะตายในอีกไม่นานแน่ๆ และในตอนนั้นอัลเบโตจะต้องคิดถึงเขาแน่นอน หลังจากนั้นมาคัสจึงเลือกที่จะเดินออกมานั่งดูลาดเลาที่ริมถนนต่อไปจนถึงเช้าด้วยตัวเอง ส่วนสองพี่น้องในตอนนี้ พวกเขาก็ได้เดินทางไปที่สำนักงานแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะได้พยายามเอาเงินไปใช้หนี้ค่าจำนองบ้านและที่ดิน ซึ่งอาจจะถูกนายทุนเข้ามายึดในเร็วๆนี้ โดยเจ้าหน้าที่ที่รับดูแลเอกสารให้ ก็ยินดีที่จะช่วยโทบี้จัดการเรื่องนี้แบบสุดๆ เพราะเห็นใจในความใจกล้าสไตล์เท็กซัสของโทบี้ จากนั้นเขาจึงบอกให้ทั้งสอง เดินทางไปยังธนาคารอีกแห่งให้ไวที่สุด เพื่อรีบดำเนินการก่อนที่บ้านจะโดนยึดไปในวันศุกร์ ส่วนพวกมาคัสและอัลเบโต ทั้งสองก็ยังเลือกที่จะดักซุ่มรอหน้าธนาคารในร้านอาหารแห่งหนึ่งต่อไป โดยที่ไม่รู้ว่าในตอนนี้สองพี่น้องนั้น ได้พากันไปซื้อรถคันใหม่อีกคันสำหรับที่จะใช้ปล้นในแผนการครั้งต่อไปแล้ว เนื่องจากพวกเขาจะใช้รถสองคันในการปล้น และเปลี่ยนรถระหว่างทางหนี ซึ่งเมื่อได้รถอีกคันมาแล้ว โทบี้ก็ได้แยกตัวออกมาเพื่อแวะไปหาลูกเมียของเขาที่บ้านอีกหลัง ก่อนจะได้เอาเงินที่ติดหนี้และค่าเลี้ยงดูไปมอบให้ ซึ่งโทบี้ก็ถือโอกาสเข้าไปคุยกับลูกชาย เพื่อสั่งสอนว่าต่อให้ได้ยินมาเยอะแค่ไหน ว่าพ่อของตัวเองนั้นเป็นโจรที่ก่อคดีไปทั่ว แต่เขาก็ไม่อยากให้ลูกชาย เดินตามรอยและเอาเยี่ยงอย่างแบบเขาเป็นอันขาด และในตอนนี้ทางมาคัสและอัลเบโตก็ยังคงปักหลักอยู่หน้าธนาคารไปแบบไร้จุดหมายเรื่อยๆ จนทางอัลเบโตนั้น เริ่มตั้งคำถามเลยว่าการทำแบบนี้มันจะเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา มิหนำซ้ำมันอาจจะทำให้พวกเขาเสียเวลาแบบเปล่าๆอีกต่างหาก แต่ทางมาคัสก็ยังเชื่อว่าอีกไม่นานสองโจรจะบุกมาปล้นที่นี่แน่ๆ ในตอนนี้ขอให้พวกเขาทำใจให้สบาย และนั่งชมวิวไปก่อนจะดีกว่า และในตอนเช้าของอีกวันสองพี่น้องก็ได้บุกเข้าไปปล้นธนาคารเท็กซัส ซึ่งพวกเขาวางแผนว่าจะปล้นที่นี่มานานแล้ว เพราะธนาคารแห่งนี้จะมีพนักงานเฝ้าอยู่แค่คนเดียว แต่ปัญหาที่ไม่คาดคิดก็โผล่มาจนได้ เพราะในวันนั้นเองธนาคารดันปิดทำการ และมีการล็อกประตูไว้อย่างแน่นหนา ทั้งสองจึงขับรถออกมานอกเมือง ก่อนที่แทนเนอร์จะคิดแผนใหม่ขึ้นมาได้ว่าพวกเขาควรจะไปปล้นธนาคารที่มีชื่อว่าโพสต์แทน เพราะธนาคารที่ชื่อโคแมนที่พวกเขากำลังจะไปปล้นนั้น น่าจะมีเงินไม่พอ ทางโทบี้จึงพยายามโต้แย้งออกมาทันทีว่านี่มันก็เวลาเที่ยงแล้ว คนน่าจะอยู่เต็มธนาคาร และการปล้นก็คงจะเป็นไปได้ยาก แต่แทนเนอร์ก็ยังยืนยันว่าเขาคิดว่าธนาคารโพสต์นั้น น่าจะมีคนไม่เยอะหรอก ทั้งสองจึงตกลงกันว่าจะเข้าไปปล้นที่นั่นทันที โดยจอดรถอีกคันไว้นอกเมืองแล้วค่อยขับมาเปลี่ยนเอา แต่ในตอนนี้เองมาคัสและอัลเบโตที่กำลังประชุมกันอยู่ว่าธนาคารแห่งไหน น่าจะเป็นจุดหมายต่อไปของพวกโจรพวกเขาก็เริ่มตัด choice ออกไปเรื่อยๆ จนในที่สุดมาคัสก็เอะใจได้ว่าธนาคารโพสต์นั่นแหละที่น่าจะเป็นจุดหมายต่อไป เนื่องจากตอนนี้มันยังไม่ปิดและมีคุณสมบัติเหมาะกับการปล้นมากๆ ในตอนนี้เองทางฝั่งสองโจรและตำรวจจึงเดินทางไปยังธนาคารโพสต์พร้อมๆกันแบบไม่รู้ตัว ซึ่งก็เป็นโจรสองพี่น้องที่ได้โอกาสเดินทางมาถึงธนาคารก่อน และแม้ว่าโทบี้นั้นจะพยายามทวงขึ้นมาแค่ไหน ว่าธนาคารนั้นดูใหญ่ และน่าจะมีคนต่อแถวอยู่เยอะ แต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ได้ตัดสินใจบุกเข้าไปปล้นอยู่ดี แม้จะพบว่าข้างในนั้นมีคนเข้ามาใช้บริการเยอะมากจริงๆ เนื่องจากวันนี้เป็นวันเงินเดือนออกพอดี แถมในตอนที่ปล้นยังมีพวกพลเมืองดีแอบหยิบปืนขึ้นมา ส่วนยามหลังธนาคารก็ได้แอบซุ่มอยู่เพื่อจะรอบุกเข้ามาอีก ทั้งสองจึงต้องจำใจยิงประทะกับพวกยามและพลเมืองดีแบบไม่มีทางเลือก จนพลั้งมือฆ่าคนตายไป2คนแบบผิดแผนสุดๆ ซึ่งเมื่อหนีออกมาจากธนาคารได้แล้ว พลเมืองดีแถวนั้นก็ได้เอารถเข้ามาล้อม และสาดกระสุนปืนเข้ามาใส่ทั้งคู่ไม่หยุด โทบี้จึงต้องจำใจ กระโดดขึ้นหลังรถ และโดนกระสุนยิงเข้าไปที่ท้องหนึ่งนัดก่อนที่แทนเนอร์จะซิ่งพาน้องชายตัวเองหนีออกมาที่นอกเมืองได้สำเร็จ แม้จะมีพลเมืองดีไล่ตามมาติดๆก็ตาม และในตอนนี้เองทางมาคัสและอัลเบโตก็ได้รู้จนได้ว่าสองโจรนั้นบุกไปปล้นธนาคารโพสต์จริงๆ พวกเขาจึงขับรถไล่ตามไปสมทบกลุ่มพลเมืองดีที่กำลังไล่ล่าสองโจรทันที ส่วนสองโจรที่กำลังหนีกลุ่มพลเมืองดีแบบหัวซุกหัวซุนสุดๆ ในที่สุดแทนเนอร์ก็ได้ตัดสินใจจอดรถและหยิบปืนกลที่ตัวเองพกมา เพื่อเอามาไล่ยิงกลุ่มพลเมืองดีที่ไล่กวดมาแบบไม่หยุด ซึ่งเมื่อกลุ่มพลเมืองดีเจอปืนกลเข้าไป พวกเขาก็ถึงกับไปไม่เป็น และต้องจำใจถอยกลับออกมาก่อนเหมือนกัน ซึ่งเมื่อโจรสองพี่น้องหนีออกมาได้แล้ว แทนเนอร์ก็ได้ตัดสินใจเอาเงินให้กับโทบี้ไป เพื่อที่จะได้ให้โทบี้เดินทางหนีไปกับรถอีกคันก่อน ส่วนเขาจะขับล่อตำรวจไปอีกทางเอง โดยทางโทบี้และแทนเนอร์นั้นก็ต่างรู้อยู่แก่ใจแล้ว ว่าหากตัวแทนเนอร์ตัดสินใจเลือกที่จะทำตามแผนการนี้ เขาก็ไม่น่าจะรอดชีวิตกลับมาได้แน่ๆ ทั้งสองจึงกล่าวร่ำลากันก่อนจะขับรถแยกกันไปคนละทาง หลังจากนั้นไม่นานทางแทนเนอร์ก็ได้ขับรถหนีพวกตำรวจ ซึ่งมีมาคัสและอัลเบโตขับตามมาเรื่อยๆจนถึงเนินเขากลางทะเลทราย แทนเนอร์จึงเอาถังน้ำมันมาจุดไฟบนรถ และกระโดดออกมาเพื่อที่จะให้รถนั้นไหลไปชนรถตำรวจจนระเบิด ก่อนจะคว้าปืนสไนเปอร์ขึ้นเนินไป เพื่อยิงไล่เก็บคนที่ตามเข้ามาทีละคน ซึ่งคนที่โดนแทนเนอร์ยิงเป็นคนแรก ก็ดันเป็นอัลเบโตที่โผล่หัวออกมาจากที่กำบังแบบไม่ได้ตั้งใจซะอย่างนั้น มาคัสที่ตกใจกับเหตุการณ์ตรงหน้าสุดๆ จึงขอให้ชาวบ้านที่ตามมา พาเขาขับรถอ้อมไปตรงหลังเขาให้หน่อย จะได้ซุ่มจัดการแทนเนอร์ได้แบบง่ายๆ ตัดภาพไปที่โทบี้ซึ่งกำลังหอบสังขารขับรถหนีไปอีกทาง แต่เขาก็ต้องพบกับด่านตรวจที่ตำรวจตั้งขึ้นมาสกัดคนร้ายจนได้ เขาจึงได้พยายามเอาเข็มขัดนิรภัยมาคาดเพื่อกลบรอยเลือดและค่อยๆตอบคำถามตำรวจด้วยท่าทีที่ไม่ตื่นตระหนกมากนัก นั่นเลยทำให้โทบี้สามารถรอดจากด่านมาได้แบบหวุดหวิดสุดๆ ส่วนทางมาคัสที่ฝืนสังขารเดินขึ้นเขาไป จนเห็นเป้าหมายอย่างแทนเนอร์กำลังยิงตำรวจอย่างมันมืออยู่นั้น เขาก็ได้ตัดสินใจขอปืนสไนเปอร์ของชาวบ้านมาตั้งสติ เพื่อเล็งไปที่แทนเนอร์แบบเนียนๆ เนื่องจากเขาคิดว่าการฆ่าโจรคนนี้นั้น น่าจะเป็นเขาคนเดียวนี่แหละที่มีสิทธิ์ทำก่อนจะจัดการสอยหัวของแทนเนอร์จนทะลุและจบการต่อสู้ลงไปในที่สุด ส่วนทางโทบี้นั้นก็ได้เดินทางเอาเงินไปฟอกที่คาสิโนตามแผนเดิม ก่อนจะเอาเงินไปจ่ายค่าจำนองบ้านได้ทันเวลาแบบเฉียดฉิว บ้านและที่ดินของเขาจึงไม่ถูกยึดและตกไปเป็นของเขาแบบถาวรในท้ายที่สุด เมื่อวันเวลาผ่านไป หลังจากมาคัสเกษียณออกไปแล้ว เขาก็ยังแวะเวียนเข้ามาในสำนักงาน เพื่อเอาข้อมูลของคดีพี่น้องฮาวเวิร์ดมาดูต่อ เพราะยังคาใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งมาคัสก็ได้รู้มาว่าในตอนนี้โทบี้ได้ทำการซื้อแท่นขุดเจาะน้ำมันมาติดตั้งบนไร่ของตัวเองแล้ว เพื่อรอวันโกยทรัพย์ไปแบบเต็มๆ ตำรวจนั้นไม่สามารถขออัยการดูที่ดินหรือเข้าไปค้นหาเบาะแสอะไรได้ เนื่องจากโทบี้นั้นไม่เคยมีประวัติการปล้นหรือติดคุกมาก่อน เขานั้นหลุดพ้นจากทุกข้อกล่าวหาที่ถูกโจมตีทั้งหมด เพื่อนของมาคัสจึงเสนอให้เขาเลิกตามคดีนี้น่าจะดีกว่า เพราะไหนๆก็เกษียณไปแล้ว ในวันนั้นเองมาคัสก็ได้ตัดสินใจเดินทางไปหาโทบี้ที่ไร่ด้วยตัวเอง ก่อนจะพบว่าโทบี้นั้นถือปืนรออยู่ที่บ้านตัวเองอยู่แล้ว เพราะสำหรับรัฐแห่งนี้ พวกเขาสามารถยิงคนที่บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของตัวเองได้เลย แต่ท้ายสุดแล้วโทบี้ก็ได้ชวนให้มาคัสเข้ามานั่งในบ้านแบบดีๆ เพื่อคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแทน มาคัสจึงเปิดประเด็นขึ้นมาทันที ว่าทำไมโทบี้ถึงออกปล้นแบบนี้ โดยเขานั้นก็พอเข้าใจได้ว่าแทนเนอร์นั้นเป็นคนที่เคยติดคุกและอันตรายอยู่แล้ว เขาจึงต้องยิงแทนเนอร์ทิ้งไปซะ เพราะไม่อย่างนั้นแทนเนอร์ก็คงจะถลุงเงินจนหมดและออกมาปล้นอีก ไม่เหมือนกับโทบี้ที่ดูเป็นคนดีและไม่ได้โลภอะไรเลย ฉะนั้นโทบี้ควรจะตอบมาดีๆ ว่าทำไมคน4คนถึงต้องตายไปในคดีนี้เพื่อเงินตั้งตัวของโทบี้เอง เพราะเขาเองก็โทษโทบี้ที่แม้จะไม่ได้ฆ่าใคร แต่ก็มีส่วนที่ทำให้คนอื่นๆตาย ทางโทบี้จึงบอกไปว่าครอบครัวของเขานั้นจนมาตลอดในทุกยุคทุกสมัย ไม่เคยได้ลืมตาอ้าปากเลยสักครั้ง การปล้นครั้งนี้จึงถือว่าเป็นการทำให้ทายาทของเขาได้สุขสบายเหมือนกับคนอื่นๆสักที และถ้ามาคัสจะเข้ามาช่วงชิงมัน เขาก็พร้อมจะสู้ทุกเมื่อ และเมื่อครอบครัวของโทบี้ขับรถเข้ามาที่บ้าน มาคัสก็ได้ขอตัวกลับไปก่อน และได้บอกเอาไว้ว่าเรื่องราวพวกนี้นั้น มันจะตามหลอกหลอนโทบี้และตัวเขาเองไปตลอดชีวิต โทบี้จึงบอกไปว่าหากมาคัสอยากจะมาคุยเรื่องนี้ต่อเพื่อจบมัน ก็มาหาเขาได้ที่บ้านในเมืองทุกเมื่อ ซึ่งมาคัสก็ยืนยันว่าเขาจะเข้าไปคุยต่อแน่นอน คดีครั้งนี้จึงดูเหมือนจะไม่จบลงไปง่ายๆ เพราะมันจะกัดกินความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายไปตลอดกาลจนตาย ก่อนที่เรื่องราวทุกอย่างนั้นจะได้จบลง